มหายุทธสถานภพ ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ชาจือเยียนยืนอยู่ในตำแหน่งที่ห่างออกไปไม่ไกลตรงมุมปากมีรอยยิ้มจางๆการดูแลเอาใจใส่เสี่ยวเจียงหมิงให้เติบใหญ่เป็นการฝากฝังในชั่วชีวิตนี้ของนางตั้งแต่สำนักเทียนชาล่มสลายเป็นต้นมาเสี่ยวเจียงหมิงก็เป็นคนใกล้ชิดเพียงคนเดียวของนางแล้ว นางรู้สึกตื้นตันใจมากที่หลัวซิวช่วยทำให้ความฝันในชีวิตนี้ของนางสำเร็จขอแค่เสี่ยวเจียงหมิงสามารถเติบโตได้อย่างปลอดภัยท่านพ่อบุญธรรมที่อยู่บนสวงสวรรค์ก็ควรจะวางใจได้แล้วสินะ เจ้าหนูมอบให้เจ้า หลัวซิวหยิบหอกปรปักษ์สวรรค์สังหารมันออกมาหอกเทลเล่มนี้คือศัสตราวุธสมบูรณ์แบบที่กลั่นโดยวิชาหนังสือยุทธภัณฑ์มันถูกหลัวซิวฝึกเส้นใหม่อีกครั้งผนึกให้มันกลายเป็นอัญมณีแห่งเทพมาร จากการที่ผลการฝึกตนของเสี่ยวเจียงหมิงเพิ่มขึ้นผนึกของหอกปรปักษ์สังหารมารก็จะค่อยๆคลายออกซึ่งเพียงพอที่จะสามารถทำให้เขาใช้ถึงแดนเจ้ามหาเทพได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนอาวุธ หลัวซิวก็มีการตระหนักรู้วิชาในเศษหนังสือยุทธภัณฑ์เช่นกัน สามารถกลั่นของขลังอาวุธสงครามที่อยู่ต่ำกว่าระดับเจ้ายุทธจักรออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ และเขาก็กลั่นชุดเกราะให้เสี่ยวเจียงหมิงอีกหนึ่งชุดของขลังสามชิ้นถึงแม้ระดับของมันจะเทียบเคียงกับหอกปรปักษ์สังหารมารไม่ได้แต่ก็เป็นสมบัติที่สมบูรณ์แบบไร้ข้อบกพร่องพลานุภาพไม่ธรรมดา ตลอดช่วงสิบปีที่ผ่านมานี้เจ้าปิดขังมาโดยตลอดเจ้าจักออกไปอีกแล้วหรือ เสี่ยวเจียงหมิงถืออาวุธของขลังที่หลัวซิวมอบให้แล้วกระโดดโลดเต้นอยู่ในหุบเขาอย่างมีความสุขชาจือเยียนเดินมาข้างกายหลัวซิวแล้วถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ตั้งแต่ที่พาเสี่ยวเจียงหมิงกลับมาในแดนปริศนาเผ่าจี้เป็นต้นมาสภาพจิตใจของนางก็สงบลงแล้วจริงๆตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้เกิดสถานการณ์ที่ไม่มั่นคงต่างๆนานาประหวั่นพรั่นพรึงและทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนสงบลงแล้ว ใช่จะออกไปอีกแล้ว ก็ไม่รู้เช่นกันว่าข้าจะได้ใช้ชีวิตที่สุขสงบเช่นนี้เมื่อไหร่หลัวซิวยิ้มอ่อน หลายร้อยปีที่ผ่านมานี้เขาประสบกับความเป็นความตายมาไม่รู้ตั้งกี่หนประสบกับความทุกข์ยากที่นับไม่ถ้วนเดินวนอยู่ริมขอบความเป็นความตายคือชะตากรรมของจอมยุทธแต่ผู้แข็งแกร่งทุกคนที่ฝึกยุทธ แท้จริงแล้วต่างก็อยากหลุดพ้นจากชะตากรรมเช่นนี้ทั้งนั้นแหละ อันที่จริงบางครั้งหลัวซิวก็อยากหาสถานที่ที่ไร้ความขัดแย้งพร้อมกับเหยียนเย่เออและเหยียนซีโรวีไม่สนใจบุญคุณความแค้นและความขัดแย้งทั้งปวงในโลกล่าทว่าเขากลับเข้าใจดีว่าทั้งหมดนั้นล้วนเป็นเพียงเรื่องเพ้อฝัน ก็เหมือนดั่งคำพูดของเขาเรื่องบางอย่างเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องเผชิญเขาไม่เพียงมีเรื่องราวอีกมากมายที่ต้องทำให้สำเร็จมาดแม้นว่าเขาจะปล่อยวางเรื่องราวทุกอย่างเลือกที่จะกลับคืนสู่ชีวิตสันโดษในสังคมชาวบ้านไม่เร็วก็ช้าผู้อื่นก็จะตามมาถึงที่อยู่ดี เพราะฉะนั้นเขาจึงทำได้เพียงทำให้ตัวเองแข็งแกร่งมากขึ้นแข็งแกร่งจนตั้งตระหง่านอยู่บนจุดสูงสุดของโลกยุทธถึงครานั้นความฝันของเขาก็จะบรรลุเช่นกัน ชาจือเยียนหัวเราะแล้วแม้นโฉมหน้าออร่าภายนอกของนางจะเทียบเคียงกับเซินปิงหยูชีอยู่หลงเหยียนเย่เออไม่ได้แต่ขณะที่นางยิ้มก็ยังคงงดงามอย่างมากเนื่องจากรอยยิ้มเช่นนี้เป็นรอยยิ้มที่มาจากหัวใจยิ้มได้ดูสบายและสงบทำให้จิตใจของผู้พบเห็นก็เงียบสงบลงตามกันอย่างควบคุมไม่ได้ต้องสงบจิตใจลงเพื่อตั้งใจฟัง ข้าและเจ้าแตกต่างกัน ชั่วชีวิตนี้ของข้าแม้นจะตั้งใจฝึกตนมากเพียงใดก็ประสบความสำเร็จได้ยากมากเพราะฉะนั้นสำหรับข้าณบัดนี้แล้วการที่ได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสงบเช่นนี้มันก็เพียงพอแล้วและชั่วชีวิตนี้ข้าก็ไม่มีอะไรติดห่วงอีกแล้วเช่นกัน ทว่าเจ้ากลับแตกต่างกันเส้นทางของเจ้ายังอีกยาวไกล เจ้าคือชายผู้มีจิตใจอันเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ชั่วชีวิตนี้ย่อมต้องสะเทือนเลื่อนลั่นตื่นเร้านี่เจ้าเพิ่งฝึกตนแค่กี่ปีเองหากคิดที่จะกลับคืนสู่ชีวิตสันโดษในสังคมชาวบ้านมันอาจจะเร็วไปหน่อย หลัวซิวยิ้มโดยที่ไม่ปฏิเสธเขาไม่ได้พูดอะไรมากชาจือเยียนฝึกตนมาหมื่นกว่าปีแล้วซึ่งดูเหมือนจะยาวนานกว่าเขาแต่ถ้าเกิดนับความทรงจำในชาติปางก่อนของไท่ซ่างฉิงด้วยเช่นนั้นระยะเวลาที่เขาฝึกตนมามันก็เกินร้อยล้านปีเลยมิใช่หรือ พี่จือเยียนมีข้าอยู่ด้วย ข้าจะทำให้ท่านและเสี่ยวเจียงหมิงได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสงบเช่นนี้ตลอดไปแน่นอนหลัวซิวยิ้มพลางตอบกลับ ออกจากแดนปริศนาเผ่าจี้จากนั้นหลัวซิวก็มุ่งหน้าตรงไปยังเทือกเขาลั่วหยุนที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของยอดอัมพร เมื่อปีนั้นเขาเคยตกลงกับคาดิสลาว่าจะกลับมาช่วยเขาออกไปภายในเวลาหนึ่งร้อยปีอย่างแน่นอน อ้างอิงจากการคาดคะเนเมื่อปีนั้นของหลัวซิวภายในระยะเวลาร้อยปีเขาน่าจะสามารถบรรลุถึงแดนเจ้ามหาเทพได้อยู่ ถึงแม้บัดนี้เขายังไม่บรรลุเป็นเจ้ามหาเทพแต่แดนกลั่นร่างบรรลุถึงร่างยุทธระดับจักรพรรดิเทพตั้งนานแล้วจึงถือว่าพอถูไถเพียงพออยู่ อสูรดูดจิตก็ฟื้นฟูกลับคืนมาตั้งนานแล้วเช่นกัน ปัจจุบันเกล็ดที่นับไม่ถ้วนบนร่างได้เปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วอีกไม่นานก็จะแปรเปลี่ยนเป็นแดนจักรพรรดิเทพ ไม่นานนักหลัวซิวก็เข้าไปยังส่วนลึกของเทือกเขาลั่วหยุนอีกครั้งมาถึงหุบเขาที่คาดิสลาถูกผนึก มหาค่ายกักชีวีเทวโทษเวหาการ ถึงแม้นี่จะไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเห็นค่ายกลค่ายนี้แล้วแต่หลัวซิวก็อดไม่ได้ที่จะอุทานอย่างตื่นตะลึงอยู่ดี วิถีค่ายกลเป็นวิชาที่มีความรู้ลึกซึ้งมากมายตั้งแต่โบราณกาลมามีจอมยุทธจำนวนมากที่ถูกขนานนามว่าเป็นผู้แข็งแกร่งและผู้ภาคภูมิของสวรรค์ทว่าผู้ที่สามารถเดินขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของวิถีค่ายกลและเป็นผู้แข็งแกร่งที่ตั้งตระหง่านอยู่บนจุดสูงสุดนั้นกลับมีน้อยมากถึงมากที่สุด แท้จริงแล้วมหาค่ายกักชีวีเทวโทษวหาก้าหาวก็คือค่ายกลประเภทหนึ่งที่ใกล้เคียงกับขั้นสูงสุดของค่ายกลแล้ว ในอดีตหลัวซิวทราบแค่ว่ามีค่ายกลประเภทนี้คงอยู่จริงแต่กลับเข้าใจไม่ค่อยมากเท่าไหร่นัก ต่อมาเมื่อได้สัมผัสกับความลึกลับและมหัศจรรย์ของพลังแห่งสวรรค์อย่างต่อเนื่องบวกกับการใช้วิชาดีกาค่ายอนุมานทำให้เขามีความเข้าใจในค่ายกลดังกล่าวลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ค่ายกลดังกล่าวมีสองคำหลักคำแรกก็คือสวรรค์ซึ่งนั่นก็หมายความว่าหากต้องการจัดวางค่ายกลนี้สิ่งแรกที่ต้องมีก็คือพลังแห่งสวรรค์ คำที่สองคือเทวโทษโดยส่วนใหญ่แล้วเทวโทษหมายถึงเทวทานเทียนเต้าซึ่งเป็นพลังที่มีบ่อเกิดจากกฎเทียนเต้าดั้งเดิมเป็นตัวแทนของปณิธานเทียนเต้าหรือปณิธานสวรรค์ นี่จึงทำให้หลัวซิวนึกถึงสวรรค์องค์หนึ่งในยุคไทชูผู้คนขนานนามเขาว่าสิงเทียนตำนานเล่ากันว่าเขายึดกุมพลังเซียนลงทันผนึกรวมให้มันกลายเป็นพลังแห่งสวรรค์ของตัวเองจนกลายเป็นพลังแห่งสิงเทียน เล่ากันว่ามหาค่ายกักชีวีเทวโทษเวหาการก็กำเนิดมาจากมือสิงเทียนเช่นกัน พลังแห่งสิงเทียนวังสิงเทียนดูท่าเมื่อปีนั้นผู้ที่ผนึกเจ้ากาดิสลานั่นไว้ณสถานที่แห่งนี้ก็น่าจะเป็นคนในวังสิงเทียนแล้ว รัศมีที่เหมือนดั่งดวงดาวเป็นประกายอยู่ในแววตา ภายในดวงตาคู่นั้นของหลัวซิวเสมือนห้วงดาราที่กว้างใหญ่ไพศาลทวยเทวัตสงสารกำลังวิวัฒนาการกดไร้ลักถูกเขาโคจรจนถึงขีดสุดท้องฟ้าที่ปลอดโปร่งแจ่มใสในตอนแรกค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในสายตาเขา คนทั่วไปจะเห็นว่าท้องฟ้าปลอดโปร่งไร้เมฆแต่วินาทีนี้ท้องฟ้าที่อยู่ในสายตาหลัวซิวกลับเต็มเปี่ยมไปด้วยลายค่ายสีทองลายค่ายทั้งหลายตัดสลับกันจนประกอบเป็นยันค่ายหลายยันในแนวความคิดโดยรวมของค่ายกลยันค่ายเป็นสิ่งที่ประกอบมาจากลายค่ายยิ่งเป็นยันค่ายที่ประกอบจากลายค่ายที่แข็งแกร่งและซับซ้อนมากเพียงใดพลานุภาพก็จะทรงพลังลึกซึ้งมากเพียงนั้น เมื่ออนุมานจากลำดับที่ลายค่ายและยันค่ายเรียงประกอบกันหลัวซิวสามารถยืนยันได้ว่าระดับขั้นของมหาค่ายกักชีวีเทวโทษเวหาการนี้ไม่ค่อยแตกต่างจากการคาดเดาเมื่อครั้งก่อนของเขามันคือค่ายเทพระดับเจ็ดค่ายหนึ่ง เดิมทีตัวคาดิสลาก็เป็นเทพมาระดับเจ็ดอยู่แล้วเนื่องจากเขาเป็นยักษ์ย้ายที่ถูกหล่อเลี้ยงขึ้นมาในตรีภพเมื่อพูดตามหลักการแล้วเขาไม่มีทางติดอยู่ในค่ายเทพระดับเจ็ดได้ยาวนานเช่นนี้ แต่ทว่าจากความเก่งกาจของมหาค่ายกักชีวีเทวโทษเวหาการอย่าว่าแต่เทพมารระดับเจ็ดเลย ต่อให้เทพมารระดับแปดติดอยู่ภายในการที่จะออกมามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น อีกทั้งนี้ยังเป็นเพียงระดับเจ็ดเท่านั้นหากเป็นมหาค่ายกักชีวีเทวโทษเวหาการระดับเก้าเมื่อจักรพรรดิเทพระดับเก้าติดอยู่ภายในผลลัพธ์สุดท้ายก็มีโอกาสตายอยู่ภายในสูงถึงเก้าในสิบเลย หลัวซิวไม่ได้เข้าไปในหุบเขาแต่อย่างใดแต่เป็นการอนุมานการเปลี่ยนแปลงของค่ายกลดังกล่าวอยู่ด้านนอกอิงจากการคิดคำนวณของเขามหาค่ายกักชีวีเทวโทษเวหาการนี้ไม่สมบูรณ์แต่อย่างใดด้วยเหตุนี้มันจึงมีช่องโหว่อยู่ แดนผลการฝึกตนของผู้ที่จัดวางค่ายกลดังกล่าวก็ไม่ได้บรรลุถึงขั้นอัจฉริยะด้วยมิเช่นนั้นก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ค่ายกลประเภทนี้มันทรมานคาดิสลาแล้วล่ะ แม้นสิ่งที่จัดตั้งลายค่ายยันค่ายจะเป็นพลังแห่งสิงเทียนทว่าแดนของผู้จัดวางค่ายไม่สูงมากนัก เพราะฉะนั้นพลังแห่งสิงเทียนก็อยู่ในขอบข่ายของเกณฑ์เช่นกัน หลัวซิวพลางอนุมานพลางคิดหาวิธีอย่างลึกซึ้งถึงแม้เขาจะยึดกุมพลังเกณฑ์อย่างวัดสงสารและเวลาแต่การที่จะทำลายค่ายกลนี้นั้นก็ไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอนนอกเสียจากว่าเขาสามารถบรรลุถึงแดนเทพมารระดับหก ผลการฝึกตนไม่พอ แต่หลัวซิวกลับสามารถใช้วิธีการอื่นมาช่วยชีวิตคาดิสลาออกมาชั่วคราวได้อยู่แม้นจะไม่ได้รับอิสรภาพโดยสิ้นเชิงทว่าสำหรับคาดิสลาแล้วขอแค่สามารถหลุดพ้นออกมาจากค่ายกลดังกล่าวมาดแม้นว่าจะออกมาได้เพียงชั่วครู่มันก็เป็นสิ่งที่ดีเลิศมากแล้ว ตรงหว่างคิ้วค่อยๆแยกออกตำหนักวัดสงสารบินออกมาจากตัวอย่างรู้แล้วลอยอยู่ด้านซ้ายของหลัวซิวถัดจากนั้นใจแห่งสุพรก็บินออกมาลอยอยู่ด้านขวาของหลัวซิว ต่อมาศิลาผนึกปีศาจก็บินออกมาลอยอยู่เหนือศีรษะมีแสงสีเขียวที่เวียนว่ายตายเกิดสาดส่องลงมา หลัวซิวยกมือโบกทีหนึ่งวัตถุดิบต่างๆนานาที่ใช้สำหรับจัดวางค่ายก็บินออกมาอย่างไม่ขาดสายเพียงชั่วพริบตาเดียววัตถุดิบก็กองกันอยู่ข้างกายเขาจนเท่าภูเขาเล็กๆลูกหนึ่ง วัตถุดิบเหล่านี้ระดับขั้นที่ต่ำที่สุดคือจักรพรรดิระดับห้ายิ่งกว่านั้นคือวัตถุดิบส่วนมากคือตัวเซียนระดับหกซึ่งสามารถใช้มาหลอมอาวุธเทพระดับหกเศษมหาจักรพรรดิ จากระดับขั้นของมหาค่ายกักชีวีเทวโทษเวหาการนี้วัตถุดิบทั่วไปต้องต้านทานไม่ไหวแน่นอนถึงแม้เขาจะนำวัตถุดิบเหล่านี้กลั่นเป็นธงค่ายผังค่าย ก็สามารถต้านทานพลังแห่งสิงเทียนได้ในระยะเวลาที่แน่นอนเท่านั้นซึ่งเขาต้องกลับมาจัดวางค่ายกลใหม่ในทุกๆระยะเวลาช่วงหนึ่ง อัคคีเทพชีวีบินออกมาจากร่างกายหลัวซิววัตถุดิบแต่ละชนิดถูกเขาโยนเข้าไปในอัคคีเทพธงค่ายและผังค่ายทั้งหมดที่เขากลั่นไม่เพียงมีความล้ำลึกของวิชาดีกาค่ายแฝงซ่อนอยู่เท่านั้นยิ่งมีวิชาหลอมอาวุธในเศษวิชาหนังสือยุทธภัณฑ์แฝงอยู่ด้วย เวลาล่วงเลยไปโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวแค่กลั่นธงค่ายผังค่ายหลัวซิวก็ใช้เวลาไปหนึ่งปีเลย ตัวเซียนล้ำค่าที่กองกันเท่าภูเขาหายไปแล้วถูกใช้จนไม่เหลือหลอส่วนข้างกายเขากลับมีธงค่ายสิบหกผืนและผังค่ายสามชิ้น บนธงค่ายและผังค่ายเหล่านี้มีลายค่ายและยันค่ายที่นับไม่ถ้วนสลักอยู่พลังที่ใช้ในการสลักไม่ใช่พลังไร้ลักษณ์ของตัวเขาเองแต่เป็นเกณฑ์เวลาเกณฑ์วัฏสงสารรวมไปถึงพลังแห่งชิงเทียนที่แฝงซ่อนอยู่ในศิลาผนึกปีศาจ เก็บของเหล่านี้เข้ามาหลัวซิวค่อยๆลุกตัวขึ้นเงาร่างกระพริบทีหนึ่งก็เข้าไปในหุบเขาที่มีมหาค่ายกักชีวีเทวโทษเวหาการปกคลุมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขายังไม่ได้ย่างกรายเข้าไปในหุบเขา ก็สามารถได้ยินเสียงกรนที่เหมือนดั่งพังฟ้าร้องนั่นของคาดิสล่าแล้วเจ้าหมอนั่นถูกผูกติดอยู่ณสถานที่แห่งนี้มายาวนานอย่างไม่รู้จบตลอดทั้งวันนอกจากใช้วิธีนอนหลับไหลมาทำให้ชีวิตของตัวเองยืนยาวขึ้นแล้วเขาก็ไม่มีเรื่องอื่นที่สามารถทำได้อีกเลย เสี้ยววินาทีที่หลัวซิวเข้าไปในหุบเขาเสียงกรนก็หยุดลงกระทันหันคาดิสล่าฟื้นตื่นขึ้นมาบนใบหน้ามีความรู้สึกที่ดูตื่นเต้นดีใจอย่างยิ่ง นายท่าน นายท่านกลับมาแล้ว ร่างกายที่สูงหลายร้อยเมตรลุกขึ้นมากลางหุบเขาเนื่องจากความตื่นเต้นดีใจทำให้มีแสงสีแดงปรากฏบนผิวหนังสีเขียวของคาดิสล่ามีรัศมีสายฟ้าลอยวนเป็นเกลียวอยู่รอบกาย เขาคือยักษ์ย้ายตรีภพที่ทั้งดุร้ายและแข็งแกร่งแต่กลับถูกผนึกมายาวนานอย่างไม่รู้จบไม่มีผู้ใดโหยหาอิสรภาพไปมากกว่าเขาแล้ว เขาจำได้ดีมากๆว่าครั้งก่อนขณะที่นายท่านจากไป เคยบอกว่าคอยท่านกลับมาอีกครั้งก็จะสามารถช่วยเขาออกจากสถานที่ผีผีนี่ได้ระยะหนึ่ง ถึงแม้จะไม่ได้รับอิสรภาพในทันทีขอแค่สามารถหลุดพ้นออกไปจากสถานที่ผีผีแห่งนี้มาดแม้นว่าได้สูดดมอากาศด้านนอกเพียงเฮือกเดียว มันก็เป็นความฟุ่มเฟือยและเป็นเรื่องที่มีความสุขอย่างยิ่งสำหรับคาดิสล่าแล้ว เจ้าถูกผนึกอยู่ที่นี่มาเกือบหนึ่งยุคตรีภพแล้วไม่นึกเลยว่าจิตใจความคิดจะยังดีเลิศเช่นนี้อยู่หลัวซิวยิ้มพลางพูด แฮ่แฮ่ นายท่านจะกลับมาพาข้าออกไปจากที่นี่หรือคาดิสล่าใช้มือเกาศีรษะ ก็มีเพียงอยู่ต่อหน้านายท่านคนนี้เท่านั้นแหละ เขาถึงจะแสดงด้านที่ดูซื่อบื้อออกมาหากเปลี่ยนเป็นผู้อื่น เขาต้องแสดงความโหดร้ายและดุร้ายของยักษ์ย้ายออกมาอย่างแน่นอน เมื่อหลายร้อยล้านปีที่ผ่านมาเขาได้ติดตามนายท่านคนนี้มาตั้งแต่กำเนิดเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่านายท่านคนนี้เก่งกาจมีฤทธิ์เดชสามารถมากถึงแม้หลังจากกลับชาติมาเกิดแล้วนายท่านคนปัจจุบันยังอ่อนแอมากทว่าคาดิสล่ากลับไม่ได้ดูหมิ่นเขาเพียงเพราะเขาอ่อนแอ ข้ารู้ว่าเจ้าอดใจรอไม่ไหวแล้วข้าก็ไม่ขอพูดมากต่อแล้วละเปิดตัวอย่างรู้ของเจ้าออกไม่ว่าข้าจะทำอะไร เจ้าก็อย่าได้ขัดขืนเข้าใจหรือไม่หลัวซิวผงกหัวน้ำเสียงก็เข้มงวดขึ้นมาเช่นกัน เมื่อสัมผัสได้ว่าน้ำเสียงของหลัวซิวเปลี่ยนแปลงไปคาดิสล่าจึงสลัดลักษณะที่ดูตื่นเต้นดีใจทิ้งแล้วพยักหน้าอย่างจริงจัง ข้าจักปฏิบัติตามคำสั่งของนายท่านขอรับ ในระหว่างที่พูดคุยกันอยู่นั้นคาดิสล่าก็นั่งท่าขัดสมาธิลงบนพื้นมาดแม้นว่าเป็นเช่นนี้เขาก็ยังคงดูสูงตระหง่านดั่งภูเขาสีเขียวลูกหนึ่งอยู่ ตราอัศนีตรงหว่างคิ้วของเขาค่อยๆแยกออกราวกับประตูบานหนึ่งที่ถูกเปิดออกยังไงอย่างนั้นแล้วเชื่อมทะลุไปยังตัวอย่างรู้ของเขา ตัวอย่างรู้เป็นแหล่งที่พักพิงของวิญญาณดั้งเดิมซึ่งเป็นหลักฐานที่อสูรจิตทั้งปวงตั้งหลักเมื่อเปิดตัวอย่างรู้ของผู้อื่นภายใต้สถานการณ์ที่ไม่มีการขัดขืนใดๆเลยแม้แต่น้อยมันเป็นการกระทำที่อันตรายอย่างยิ่งเนื่องจากหากฝ่ายตรงข้ามมีความประสงค์ร้ายเพียงเล็กน้อยก็มีโอกาสทำให้วิญญาณดั้งเดิมของตัวเองได้รับความเสียหายถึงขั้นที่ไม่สามารถกู้กลับคืนมาได้ แต่คาดิสล่ากลับเลือกที่จะเชื่อใจหลัวซิวโดยที่ไม่ลังเลใจเลยแม้แต่น้อยถึงแม้เขาจะเป็นร่างที่ไทซ่างฉิงกลับชาติมาเกิดแต่ความเชื่อใจนี้ก็ทำให้หลัวซิวรู้สึกชื่นใจมาก เขาลอยตัวขึ้นฟ้าในระหว่างที่เงาร่างกระพริบอยู่นั้นเขาก็ได้เข้าไปปริภูมิตัวอย่างรู้ของคาดิสล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในฐานะที่เป็นยักษ์ย้ายอัศนีที่ถูกหล่อเลี้ยงออกมาจากตรีภพ ตัวอย่างรู้ของคาดิสลาเป็นพื้นที่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยตรีภพภายในตรีภพมีสายฟ้าผ่าสลับไปมาสภาพแวดล้อมเลวร้ายสาเหตุที่ให้คาดิสลาอยากขัดขืนนั้นก็เป็นเพราะเขาคำนึงถึงผลการฝึกตนที่อ่อนแอมากเกินไปของตัวเองหากไม่ทันได้ระวังก็จะถูกสายฟ้าที่กลายมาจากตัวสำนึกของคาดิสลาฆ่าล้างได้ พวกสายฟ้าที่ตัดสลับไปมาอยู่ในตัวอย่างรู้ตรีภพมีพลังเกณฑ์อัศนีแฝงซ่อนอยู่ ร่างกายของหลัวซิวทะลุข้ามผ่านไปมาอยู่ในตัวอย่างรู้อัศนีตรีภพอย่างรวดเร็วผ่านไปไม่นานนักเขาก็มาถึงส่วนลึกของปริภูมิตัวอย่างรู้และมองเห็นช่องจิตดวงหนึ่งที่เกิดจากแสงอัศนีตัดสลับกัน ช่องจิตดวงนี้มีเกณฑ์อัศนีตัดสลับกันจนผนึกรวมวิญญาณดั้งเดิมของคาดิสลาขึ้นมา ล่าไม่ว่าข้าจะทำอะไร เจ้าอย่าได้ขัดขืนเลยแม้แต่น้อยเข้าใจหรือไม่หลัวซิวพูดเน้นย้ำอีกครั้ง ขอรับนายท่านทุกอย่างฝากให้ท่านด้วยนะขอรับคาดิสลาตอบกลับโดยไม่ลังเลใจเลยแม้แต่น้อย หลัวซิวพยักหน้าสูดหายใจเข้าลึกๆสิ่งที่เขาจะทำต่อจากนี้ก็คือพาคาดิสลาออกไปจากที่นี่ซึ่งจะทำสำเร็จหรือไม่นั้นก็ต้องดูที่ขั้นตอนนี้แล้วล่ะ มือทั้งสองข้างของเขาประสานอินอย่างรวดเร็ว มีรัศมีดวงหนึ่งบินออกมาจากร่างกายเขาและปรากฏเป็นผังค่ายทรงกลมหนึ่งชิ้น ด้านหน้าและด้านหลังของผังค่ายมีลายค่ายที่นับไม่ถ้วนสลักจารึกอยู่ลายค่ายทั้งหลายตัดสลับกันจนประกอบเป็นยันค่ายบินไปถึงด้านบนช่องจิตของคาดิสลาลายค่ายยันค่ายทั้งหลายลอยลงมาทำการห่อหุ้มช่องจิตของเขาเอาไว้อย่างแน่นหนา ขั้นตอนการนี้ไม่ยาวนานแต่อย่างใดใช้เวลาเพียงชั่วครู่เดียวเท่านั้นช่องจิตของคาดิสลาก็ถูกลายค่ายยันค่ายที่นับไม่ถ้วนห่อหุ้มราวกับรังไหมยักย้าย ล่าจำไว้ว่าอย่ากระตุ้นตัวสำนึกของเจ้ามิเช่นนั้นหากผังค่ายของข้าทลายทุกอย่างก็จะสูญเปล่าเลยหลัวซิวพูดกระแทกเสียงต่ำข้าจักปฏิบัติตามคำสั่งของท่านขอรับนายท่านข้ารู้สึกเหมือนการผนึกชีวีของค่ายกลที่น่ารำคาญนั่นผ่อนเบาลงไปไม่น้อยเลยขอรับคาดิสลาพูดอย่างตื่นเต้นดีใจ อย่าเพิ่งดีใจเร็วเกินไป นี่เป็นเพียงขั้นตอนแรก สิ่งที่มหาค่ายกักชีวีเทวโทษเวหาการผนึกไม่ได้มีเพียงวิญญาณดั้งเดิมของเจ้าอย่างเดียวเท่านั้น ยังมีชีวีดั้งเดิมด้วย การที่ข้าผนึกวิญญาณช่องจิตดั้งเดิมของเจ้าไว้นั้นมันแค่ลดพลังผนึกของค่ายกลที่มีต่อเจ้าลงไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ข้ายังต้องผนึกชีวีดั้งเดิมของเจ้าด้วยเช่นนี้ถึงจะสามารถทำให้ค่ายกลที่ผนึกชีวีของเจ้าอยู่อ่อนแอลงไปได้ต่ำมากที่สุด ในระหว่างที่พูดคุยกันอยู่นั้นหลัวซิวก็ถอยออกมาจากปริมภูมิตัวอย่างรู้ของคาดิสลาออกมาด้านนอก อ้างอิงจากการอนุมานของหลัวซิวการที่จะทลายมหาค่ายกักชีวีเทวโทษวหาก้าหาวที่ผนึกชีวีของคาดิสลาไว้นั้นทั้งหมดแบ่งออกเป็นสามขั้นตอน ขั้นตอนแรกในก่อนหน้านี้คือคลายการผนึกวิญญาณดั้งเดิมของมหาค่ายกักชีวีเทวโทษเวหาการขั้นตอนที่สองที่จะทำต่อจากนี้ก็คือคลายการผนึกชีวีดั้งเดิม ชีวีดั้งเดิมของทุกสรรพสิ่งดั้งเดิมคือจิตชีวีคือญาณเมื่อรวมเข้าด้วยกันแล้วก็คือวิญญาณและร่างญาณ ส่วนลึกของจิตใจใฝ่หาอิสรภาพคาดิสลาจึงปฏิบัติตามคำสั่งของหลัวซิวอย่างเคร่งครัด จากการที่ผลการฝึกตนของจอมยุทธบรรลุถึงแดนที่แน่นอนแล้วชีวีดั้งเดิมก็จะผนึกรวมกันอยู่ในตำแหน่งของจุดตันเถียนรวมกันในชี่ไห่ ซึ่งนี่ก็หมายความว่าผลการฝึกตนและชีวีดั้งเดิมของจอมยุทธมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องแน่นแฟ้นมากหากสูญเสียผลการฝึกตนมากก็จะสร้างความเสียหายแก่ชีวีดั้งเดิมหากชีวีดั้งเดิมได้รับความเสียหาย เช่นนั้นผลการฝึกตนของจอมยุทธก็จะได้รับผลกระทบด้วยเสื่อมโทรมลงไปกว่าเก่า ส่วนพลังและเลือดนั้นรวมกันตรงหัวใจทุกครั้งที่หัวใจอันแข็งแกร่งและมีพลังเต้นเป็นจังหวะพลังที่มากมายมหาศาลก็จะปะทุออกมาจากพลังและเลือดแล้วไหลเวียนไปทั้งร่างกาย ผังค่ายที่สองถูกหลัวซิวเรียวเรียกออกมาด้วยวิกลภายใต้สถานการณ์ที่คาดิสลาไม่มีการขัดขืนเลยแม้แต่น้อยหลัวซิวเข้าไปในร่างกายเขาแล้วปิดผนึกพลังออร่าของพลังและเลือดเพื่อใช้วิธีนี้มาตัดขาดลดทอนการผนึกชีวีดั้งเดิมของค่ายกล สองขั้นตอนแรกประสบความสำเร็จอย่างมากแต่ทว่าหลัวซิวก็ไม่รู้สึกผ่อนคลายเช่นกัน ผลการฝึกตนสูญเสียไปค่อนข้างมาก ทำได้เพียงชะลอขั้นตอนที่สามนั่งลงในท่าขัดสมาธิหลับตาแล้วเริ่มปรับลมหายใจเพื่อฟื้นฟูผลการฝึกตนที่สูญเสียไป คาดิสลารู้สึกตื่นเต้นดีใจอย่างมากถึงแม้วิญญาณช่องจิตและชีวีพลังเลือดล้วนถูกผนึกทำให้เขาไม่สามารถใช้พลังอันแข็งแกร่งของตนแต่เขากลับสามารถสัมผัสได้อยู่ว่าพลังของค่ายกลที่ผนึกตนเองอยู่ได้ลดลงไปถึงขั้นที่ต่ำอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน นี่จึงทำให้เขายิ่งเชื่อมั่นว่านายท่านต้องสามารถพาเขาออกไปจากสถานที่แห่งนี้ได้อย่างแน่นอน จึงทำให้เขาตื่นเต้นดีใจอย่างยิ่ง กาลเวลาได้ผ่านพ้นไปยาวนานจนนับไม่ถ้วนแล้วเขาลืมไปแล้วว่าตนใฝ่หาตะโกนหาอิสรภาพมากี่หนแล้ว เวลาล่วงเลยไปโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเมื่อผลการฝึกตนบรรลุถึงแดนในปัจจุบันอย่างหลัวซิวหลังจากผลการฝึกตนสูญเสียถึงระดับที่แน่นอนแล้วถึงแม้จะมีโอสถแก่นแท้และโอสถจำนวนมากก็ไม่สามารถฟื้นฟูกลับคืนมาภายในระยะเวลาสั้น ฮ่าฮ่า กระทั่งผ่านไปเกือบครึ่งเดือนสภาวะของเขาถึงจะกลับมาอยู่ในขีดสูงสุดใหม่อีกครั้ง ลืมตาทั้งสองข้างขึ้นมาจักรวาลฟ้าดินวัฏจักรการเวียนว่ายตายเกิดกำลังวิวัฒนาการและค่อยๆเปลี่ยนแปลงในส่วนลึกของดวงตาถึงแม้ค่ายกลที่ผนึกชีวีของคาดิสลาจะถูกตัดทอนออกไปเยอะมากแล้วกลับไม่ถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิง จากสภาวะณวินาทีนี้แม้คาดิสลาจะสามารถออกจากหุบเขาแห่งนี้ได้แต่อย่างมากสุดก็อยู่นอกหุบเขาได้เพียง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้น จากนั้นพลังเซียนลงทันสิงเทียนของค่ายกลดังกล่าวก็จะถูกกระตุ้น หากมีเพียง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแล้วก็หลัวซิวก็ไม่มีความจำเป็นต้องทุ่มสุดกำลังสามารถเช่นนี้แล้วล่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำต่อจากนี้ จะเป็นขั้นตอนสามที่สามที่สำคัญที่สุด ในขั้นตอนที่สามนี้ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่คาดิสลาแต่มุ่งเป้าไปที่มหาค่ายกักชีวีเทวโทษเวหาการนี้ จากการอนุมานครั้งแล้วครั้งเล่าเขายืนยันได้แล้วว่าในบรรดาลายค่ายยันค่ายที่นับไม่ถ้วนที่ประกาศออกเป็นค่ายกลนี้มีลายค่ายยันค่ายใดบ้างที่เป็นกุญแจสำคัญที่ก่อให้เกิดพลังเซียนลงทันสิงเทียนขอแค่เขาสามารถส่งผลกระทบและตัดขาดการโคจรของลายค่ายยันค่ายเหล่านั้นก็จะสามารถทำให้ค่ายกลนี้ไร้ประสิทธิผลไประยะหนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วคาดิสลาก็จะสามารถออกจากหุบเขาแห่งนี้ได้นานขึ้นขอแค่กลับมาก่อนค่ายกลจะกลับมาโคจรเหมือนเดิม ก็จะไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้น